อิจิบังราเมง
โอ้ครับน่ากิน
อาโนพวกเราทราบมาว่าทางพวกคุณจะแสดงบัลเล่ต์ใต้น้ำที่สระว่ายน้ำแต่ว่า เมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ทำให้ต้องใช้น้ำจากสระไปดับไฟทำให้พวกคุณไม่สามารถใช้สระได้ หลังจากที่ฉันลองปรึกษากับทางอาจารย์ใหญ่แล้ว ท่านก็ยินยอมให้คุณยืมสระของโรงเรียนเราได้นะคะ
ฮะ
เฮ้ย
อาโนคิดว่ายังไงคะ
คือ
สระว่ายน้ำของโรงเรียนเราไม่ได้เหรอคะ
อาโนดีใจ
อาโนทางเราไม่มีห้องเปลี่ยนเสื้อให้กับคุณนะคะ ขอให้ทุกคนไปรวมตัวกันที่จอดรถจักรยานข้างสระน้ำค่ะ
ทุกคนฟังอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย
ขอประกาศให้ทราบ สถานที่ที่จะแสดงบัลเล่ต์ใต้น้ำของชมรมว่ายน้ำที่กำหนดแสดงในวันนี้นั้นมีการเปลี่ยนแปลง โดยเปลี่ยนไปที่สระน้ำของโรงเรียนซากุระงิแทนนะครับ
โรงเรียนนั้นมันอยู่ไหนกันนะเนี่ย มันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะตัว
ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ครับครับขอบคุณมากครับ ครับ ผมเองกำลังจะเดินทางไปที่นั่นเดี๋ยวนี้แหละครับ ครับ ครับ
ตามฉันมาเลยค่ะ
อาจารย์ซากุมะเนี่ยรู้ข่าวทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวจะพาลูกกับแฟนไปเชียร์ พยายามเข้านะ
อีกทีแล้วเว้ยฮะ
นี่คณะบัลเล่ต์ใต้น้ำมากันแล้วล่ะ เร็วเข้า
เฮ้ยจริงเหรอ ไปดูสิ
รีบจัดเลย
ช่วยกันหน่อยนะ
นี่ค่ะเงินทอน500 เยนนะคะ
ค่าชม500 เยนนะคะ
ขอบคุณนะคะ ค่าชม500 เยนค่ะเชิญค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
500 เยนค่ะ
ครูครับ
เชิญเลยค่ะ ขอบคุณนะคะเชิญเลยค่ะ
พวกเธอถอยไปหน่อยสิอย่าเกะกะได้ไหม
เอานี่เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่อะไรคะบัตร
นี่เป็นบัตรพิเศษที่ออกจำหน่ายก่อนนะยักถอยไปถอยไปถอยไปสิครับ
คุณ
ยังไง
ขอผ่านค่ะขอผ่านขอผ่านค่ะ
บัลเล่ต์ใต้น้ำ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 
โอ้โหเว้ยกลายเป็นเรื่องสุดยอดไปได้ยังไงวะเนี่ย
นี่มันสระขนาด 50 เมตรเลยนี่
ใหญ่โตมโหระทึกเลยอะ
บัลเล่ต์ใต้น้ำ